เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่ในช่อง J CAR D จ๊ะจ๋าเอา ฟอร์จูนเนอร์ ตัว สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ มาให้ชมนะคะ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถหน่วยงาน ประวัติศูนย์ และที่สำคัญเป็นตัว สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ ค่ะนะคะได้สีบรอนซ์เงินสีสวยนะคะน็อตไม่ขยับโครงสร้างเดิม ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้ ฟอร์จูนเนอร์ สวยๆ ไม่ควรพลาดเลยค่ะจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมแล้วนะคะ วันนี้ออกได้ทั่วประเทศนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะรายได้ชัดเจน เอกสารชัดเจนนะคะ ไม่ติดแบล็คลิสต์เช่าซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำง่ายๆเลยนะคะ เรามาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ วันนี้ที่น้องจ๋าอยากนำเสนอนะคะ น้องจ๋ามีตัวเลือกให้หลายคันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ ตัวอ่า สองจุดแปด ขับสี่เนี่ยนะคะ ก็นานๆจะเข้ามาทีนึง แล้วก็ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ถ้ามาก็ค่อนข้างจะขายดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่ต้องการตัวขับสี่นะคะ มาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ กับตัวรถด้านหน้านะคะ สวยงามมากนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่มีช้ำไม่มีแปลงไม่มีตำหนิ แล้วก็รถไม่เคยชนค่ะ เพราะเป็นรถสภาพพร้อมใช้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าหารถใช้หนึ่งคันสภาพสวยๆเนี่ยน้องจ๊ะจ๋าอยากให้เข้ามาชมรถที่เพชรยนต์ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าดูแลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ให้ หรือคุณลูกค้าอยากจะซื้อสด น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีบริการแนะนำค่ะ ดูจากตัวแก็บด้านข้างนะคะ ตัวไฟหน้าด้านหน้าไฟแท้ไฟเดิมค่ะนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ดูความใหม่นะคะ ลูกค้า ความประกายความเงาของตัวรถ ไฟตัดหมอกสวยเดิม มาพร้อมกระจังหน้าของแท้ของเดิมติดตั้งจากโรงงาน ทะเบียน แปดกไก่วแหวน ห้าหกสามสอง ทะเบียนนี้ลูกค้าได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ถ้าคุณลูกค้าดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องอาจ๋าได้ เพราะว่าบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ ก็จะมีลูกค้า walk in แบบนี้นะคะ ทุกวันเลยนะคะ ถ้าถ้าอยากไม่สะดวกมาตอนนี้ก็สามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้นะคะ เพื่อจะมาดูรถนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าจองไว้แล้วมาดูรถไม่ชอบ น้องจ๊ะจ๋ายินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ เพราะว่าสิ่งที่น้องจ๋ารีวิวให้วันนี้ก็คือรถโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจริง ตัวแก็บด้านข้างนะคะ แก็บสวยนะคะ ตัวคิ้วซุ้มล้อที่เป็นสีดำเนี่ยนะคะ ก็เป็นของแท้ของเดิมด้วย เพราะว่าเราจะเน้นขายรถเดิมๆสภาพเดิมนะคะ เราจะไม่มีการแปลง ดูตัวน็อต body เดิมๆนะคะ ปีกนกไม่มีการดัดแปลง ตัวล้อแม็กก็จะเป็นดิสสี่ล้อนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ตัวดอกยางนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ค่ะเนี่ยนะคะตัวในส่วนของกระจกก็ไม่มีรอยชำรุดนะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีรอยถลอกเลย ก็จะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับ ฟอร์จูนเนอร์ แต่ว่าตัวขับสีเนี่ยนะคะ ก็จะนานจะเข้ามาทีนึง โดยเฉพาะสีบรอนซ์เงินก็จะเป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้กระจกเนี่ยโลโก้แท้โลโก้เดิม number แท้ number เดิมนะคะ ลูกค้าสบายใจเรื่องคุณภาพเลยนะคะ เราก็ผ่านการตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดให้เรียบร้อย นะคะใครที่สนใจนะคะ หรือกำลังติดตามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ เข้ามาเลือกชมเลือกสรรนะคะ จับจองนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะอ่ามาดูความสวยความเดิมจุดต่อมานะคะ แก็บด้านข้าง ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเหมือนเดิม สีไม่มีผิดเพี้ยนค่ะนะคะ นี่นะคะ สภาพเดิมดูกันพร้อมๆกัน ถ้าคุณลูกค้ามาชมรถตัวจริงรับรองตรงปกแน่นอนค่ะ ไม่มีการ หลอกลูกค้าแน่นอน รับประกันความพึงพอใจค่ะนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจตามหา ฟอร์จูนเนอร์ ใช้สักหนึ่งคันนะคะอยากได้เป็นตัวขับสี่พอดีเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวบริษัทเพชรยนต์ให้ทางเราคัดรถแล้วก็นำเสนอให้นะคะ วันนี้เนาะจะเอามาให้ชมเลย ในส่วนการขอดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้สามารถชนป้ายแดงได้สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะในส่วนของตัวกระจกไล่ฟ้าด้านหลังเนี่ยค่ะกระจกแท้บานแท้บานเดิมนะคะสปอยเลอร์ไม่มีชำรุดแตกหักสูญหาย ตัว อ่าปัดน้ำฝนด้านหลังก็โอเคนะคะ ก็คือชำรุดอ่าไม่มีชำรุดนะคะ แล้วก็เดิมทุกอย่าง แล้วก็ตัว ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ ภายในดูกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ บอกเลยเดินทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนสำหรับทั้งคนนั่งและคนขับนะ มาดูด้านท้ายความสวยความเดิมนะคะ ในส่วนของจุดด้านท้ายนี่ก็สำคัญ ท้ายแท้ท้ายเดิมแน่นอนค่ะนะคะ ตัวน็อตไม่มีแก้ไม่มีถอดนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถลอกเลยนะคะ ตัวท่อเก็บสายไฟนะคะ รายละเอียดรอยเม็ดองเม็ดอาร์คหรือว่าจะเป็นในส่วนของละอองสีพ่นสีเนี่ยนะคะ ก็จะไม่มีให้เห็นเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คเม็ดแท้เม็ดเดิมนะคะก็บอกก็บอกโชว์ก็ของแท้ของเดิมเช่นกันนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิมขนาดนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลย มี support ให้คุณลูกค้านะคะ อยากได้ตัว สองจุดสี่ ขับสอง หรือจะอยากได้ตัว สองจุดแปด ขับสอง น้องจ๋าก็มีให้เลือก แต่ว่าตัวขับสี่น้องจ๋าเหลือคันเดียวแล้วนะคะสำหรับสีนี้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรีบเลยนะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ น้องจ๊ะจ๋าดูแลบริการเคสให้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ น้องจ๋ายินดีบริการนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ทั่วประเทศนะคะข้าราชการนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ แนะนำเลยนะคะ ออกง่ายนะ ฟรีดาวก็ได้ หรือลูกค้าอยากจะดาวหรืออยากจะซื้อสด ก็ทำได้ทุกเงื่อนไขค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลย จ้าจ๋ามีรถคุณภาพดีๆให้แล้วนะคะ ลูกค้านะ แต่คันนี้สวยจริงนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ สวยจริงๆนะนี่ทะเบียนนี้ก็ได้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวก้มดูช่วงล่างให้ดูก่อน ตัวตัวล้อนะคะ หรือว่าตัว ตัว แชสซีหรือว่าในส่วนของเพลากลางต่างๆ เนี่ย ก็คือไม่มีแปลงมาเลยนะคะ เน้นเดิมหมดเลย เราเน้นเดิมหมดเลยนะคะ โครงสร้างสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเป็นรถพร้อมขับพร้อมใช้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินทำเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิล์ม เรื่องภาษีพรบนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเพิ่มแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะ ดูไฟท้ายนะคะ รถเดิม ถ้ารถเดิมรถไม่ชนก็แสดงว่าอุปกรณ์หรือว่ารายละเอียดตัวรถนะคะ สิ่งต่างๆเนี่ยที่ติดมากับตัวรถก็คือจะเดิมทั้งหมด ไม่มีการแปลงนะคะ นี่คือเน้นแท้เน้นเดิมเลย ตัวแคสซี่นะคะ มาดูแคสซี่แคสซี่ไม่มีตัดต่อแน่นอนค่ะนะคะ ลูกค้านะ ไม่มีตัดต่อแน่นอนนะคะ เน้นสวยเน้นเดิมเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้ายังกังวลเรื่องคุณภาพนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ขอนะคะข้อมูลนะคะ การเช็ครถตรวจรถได้เลยนะคะ เราก็จะมีการตรวจให้นะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ส่วนตัว สองจุดสี่ เออ สองจุดแปด ตัว V เนี่ยนะคะ ลูกค้ามันจะเป็นในส่วนของตัวเบาะภายในสีส้มนะคะ เป็น Sigma โฟร์ เท่านั้นที่จะให้เบาะภายในสีส้มชานมแบบนี้ แต่สภาพตัวเบาะคันนี้นะคะ น้องจ๋าบอกเลยว่าสภาพเนี่ยคือกริบคือใหม่นะคะ ตัวเบาะไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีช้ำไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับไม่มีรอยยุ่ยเลยนะคะ ตึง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 เนื้อแน่นๆแก้มซ้ายแก้มขวาของตัวเบาะเนี่ยนะคะ ไม่มียับไม่มียุ่ยนะคะ ตัวเบาะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังก็ไม่มีชำรุดนะคะ ก็คือเป็นรถที่เน้นใช้งานทั้งหมดเลยนะจ๊ะลูกค้านะคะ สบายใจได้นะคะ ระบบไฟบ้านเรามีให้นะ เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับตัว ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นนี้นะคะ ดูตัว Headroom นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ คนไหนที่ตามหารถสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดหรือจะจับจะจองคันนี้ไว้เลยนะคะ ในตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ตัวน็อตเนี่ยนะคะ นี่ดูกันชัดๆเลยนะคะ น็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับค่ะนะคะ นี่ทั่วเก็บสายฟงสายไฟนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวหนังแผงตัวประตูนะคะ เป็นหนัง soft touch นะ นี่สภาพเดิม มีไฟส่องท้ายให้ด้วยนะคะ รายละเอียดตัวรถไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีชำรุดค่ะนะคะ อยากให้เข้ามาชมรถตัวจริงมากๆนะคะ เพราะว่ารถตัวจริงเนี่ยรับประกันเลยสวยแน่นอน สวยกว่าในกล้องอีกนะคะ ลูกค้านะ ถ้าไม่เชื่อแนะนำเข้ามาดูได้เลย ไม่เชื่อที่จะจ๋ารีวิวแนะนำเข้ามาดูก่อนนะคะ ไม่ชอบไม่พอใจไม่เป็นไร ขอให้เข้ามาดูก่อนนะคะ ดูแผงประตูดูความสวยความเดิม ตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่ายางขอบประตูก็ไม่มีการแกะการถอดนะคะน็อตตัวเดิมนะคะ ไม่มีการขยับของตัวประแจแน่นอนนะคะ ตัวกระจกหรือว่าตัวกระจกออโต้นะคะ ได้สีบานนะคะ ปุ่มต่างๆ ไม่มีชำรุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า น็อตคานเสา A เสา B ทุกตัวทุกจุดต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบและเดิมแบบนี้ค่ะ ต้องไม่มีการถลอกนะคะ ต้องไม่มีการพ่นสีนะคะ สีรอยแต้มมาร์กอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยรถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ทางบริษัทเขาการันตีให้ขนาดนี้ ลูกค้าต้องรีบตัดสินใจเข้ามาดูนะ ในส่วนของตัวนะคะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ คันนี้นะคะ ก็จะได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ Push Control Paddle Shift มีครบนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ มีนะคะ กล้องหน้าก็คือเจ้าของเดิมติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ติดมาให้ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของ Headroom ด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บังแดดนะคะหรือว่าตัว Headroom ด้านหน้าเนี่ยนะคะนี่ก็ไม่มีชำรุดนะ ตัวเบาะเนี่ยจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าสวยสดสมบูรณ์แบบมาก ตรงปกแน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถสวยนะคะ น้องก็จ๋าเหลือคันเดียวเท่านั้นนะคะ ในตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ สีบรอนซ์เงินนะคะเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางใช้งานระบบได้ปกติค่ะ ไม่มีการชำรุดไม่มีการพังนะคะ ระบบใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะรวมไปถึงระบบโหมด auto stop นะคะ Power Mode Eco Mode หรือว่าตัวคอนโซลเกียร์นะคะ ลักษณะตัวรถเดิมทั้งหมดนะคะ Air Auto โหมดขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ และกล้องมองถอยหลัง เอส ดี card อยู่ครบค่ะ ช่ององค์ช่องแอร์หรือว่าในส่วนของตัวที่เก็บของ cool box หรือว่าที่เก็บเอกสารต่างๆ รวมไปถึง คอนโซลด้านหน้าไม่มีซีดไม่มีขาว คือเดิมทั้งหมดนะคะ รถรุ่นนี้ขอบอกเลยว่าดูสวยมาก ดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ปัญหาจุกจิกกวนใจไม่มีอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นโตโยต้านะคะ ทุกรุ่นเลย อะไหล่หาง่ายค่ะ maintenance ไม่แพงค่ะนะคะ ตัวรถสวยเดิมเอาไปใช้งานต่อยาวๆ แล้วก็รุ่นนี้ก็ในส่วนของ เซ็นทรัลล็อกก็ใส่มาให้เรียบเรียบร้อยนะคะ เป็นเบรกเป็นคลัตช์ไม่มีการแก้ไขดูจากตัวน็อตได้เลยดูใหม่ดูกริบดูสวยมากนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นไม่เกินนะคะเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ น้องก็จะอยากให้เข้ามาชมนะคะ ซื้อรถราคา เก้าแสน อยากให้เข้ามาชมมากๆเลยนะคะ หรือใครแบบว่าไม่มีเวลาจริงๆ แต่ว่าติดตามเพชรยนต์มานานแล้ว มาเห็นคันนี้พอดีนะคะ พร้อมตัดสินใจจังหวะที่พร้อมเงินพร้อมกายพร้อมใจพร้อมนะคะ เข้ามาดูได้เลย แล้วก็อยากให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลช่วยเหลือจุดไหนด้านไหนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงเราไปชมกัน ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะ สองจุดแปด ดีเซลนะคะ นี่เดินทางไกลเนี่ยบอกเลยโคตรมันสุดๆนะคะ มันเท้ามากนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมแท้ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ตัวแบตเตอรี่หรือว่าในส่วนของตัวค่า ซี ซี เอ เนี่ยเราก็จะมีการเช็คให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋าอยากแจ้งลูกค้าแบบนี้ก่อนว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในส่วนของตัวบริษัทนะคะ เราเปิดทำการมา ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ยี่สิบห้า ปีเข้าปีที่ ยี่สิบหก นะคะ ขออภัย ยี่สิบห้า ปีเข้าปีที่ ยี่สิบหก นะคะ เราขายเรื่องคุณภาพเน้นความน่าเชื่อถือ แล้วก็คุณลูกค้าได้ของดีของแท้ของเดิมแน่นอนนะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมแท้ไม่มีแปลงไม่มีเปลี่ยนไม่มีดัดแปลงนะคะ เน้นเดิมนะคะ ตัวเครื่องยนต์ก็ไม่มีชำรุด เสียงไม่มีผิดปกตินะคะ ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่อง ตัวปั๊ม เอ บี เอส นะคะ สภาพเดิมลูกค้ามาทดลองขับได้น้องก็จะไม่ห่วงแน่นอนนะคะ ตัวน็อตเนี่ยสวยๆเนี่ย confirm ได้จากตัวน็อตนะคะ ไม่สามารถโกหกกันได้นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถลอกนะคะ ตัวน็อตนะเนี่ยตัวน็อตยึดโคมไฟหน้าเช่นกันนะคะ รวมไปถึงตัวน็อตคานคานตัวนี้นะคะ ระหว่างรอยนูรอยต่างๆนะคะ หรือว่าความสวยความเดิมนะคะนี่ก็คือไม่มีแกะไม่มีถอด แล้วก็ตัวสภาพคานนะคะ กับสภาพ body ตัวรถเนี่ยโครงสร้างเนี่ยสอดคล้องกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมล์เครื่องยนต์ สภาพภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ยทุกอย่างสอดคล้องกันหมดเลยว่าไมล์ใช้น้อยรถใช้น้อยจริงแท้แน่นอนค่ะ แผ่นเพจอยู่จุดเดิมไม่มีการตอกใหม่ปั๊มใหม่นะคะ เน้นความสวยความเดิมความกริบความจริงใจให้กับลูกค้าชัดเจนนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแก้ไขดัดแปลงค่ะนะคะ ในส่วนของฝาฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็คงสภาพเดิมสภาพแท้นะคะ ตัวรถเดิมๆสวยๆนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับถอดนะคะ สีเดิมสีแท้นะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายเอกสารครบเล่มครบนะคะ ใครจะซื้อสดสามารถขับรถกลับเลยน้องก็จะขอเวลาสปารถแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถก็เปิดทำการทุกวันนะคะ เข้ามาหาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้อยากจะดาวน์ก็สามารถทำได้ค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ได้เอารถสวยๆเดิมๆสภาพดีๆ มาเสิร์ฟให้คุณลูกค้าถึงหน้าจอถึงหน้าบ้านแล้ว ถ้าพร้อมแล้วสนใจคันนี้สนใจทักติดต่อเข้ามานะคะ น้องก็จ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะนะคะ อยากทราบคำถามอะไร น้องก็จ๋ามีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ